จริงๆผมเข้าใจว่าคนตาบอดสีเนี่ย ทุกวันนี้ขับรถบนท้องถนนได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขารู้ตำแหน่งโคมครับ โคมตัวนี้เห็นไหมมันเป็นสีครบทุกสีในโคมเดียวกันเลยเป็นสีแดง ครับสวัสดีครับผมชญานนท์ มินเสนจากบริษัท Generation Digital Technology ครับจากเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมไลฟ์สดไปตอนช่วงในการเขียนโปรแกรมแล้วก็ทดสอบระบบตอนนี้มาในขั้นตอนที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วครับ ขั้นตอนจะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะต้องทำการเทสหรือทดสอบมันอีกหนึ่งรอบครับตรงนี้มาดูกันเลย เมื่องานเสร็จแล้วจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือตัวกล่องควบคุมครับกล่องควบคุมจะเป็นกันน้ำทั้งระบบเลยนะครับสามารถปิดฝา แต่กรณีปิดฝาแล้วเรายังสามารถควบคุมได้โดยมีปุ่มกดสำหรับคนที่ควบควบคุมการเล่น ต่างหากก็ได้หรือจะควบคุมการเล่น จาก ภายในตู้ก็ได้ครับเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยครับ ตัวควบคุมจะแบ่งเป็นสองส่วนครับดูง่ายๆเลยครับส่วนที่หนึ่ง ของโคมไฟแดงเหลืองเขียว กับส่วนที่สองครับ ตรงนี้ครับนี่เป็น อุปกรณ์เพิ่มเติมครับ เป็นโคม แดงเหลืองเขียวเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าแดงเหลืองเขียวแบบนี้กับแบบนี้มันดียังไงอ่ะมาลองทดสอบกันครับเริ่มต้น การใช้งาน ทุกอย่างถอดได้ครับเห็นไหมมันก็จะเหลือแต่กล่อง ใส่ ประกอบก็ง่ายมากครับเสียบ อาร์ เจ แน่นหนาแข็งแรงครับตัวนี้เป็นสายโคม เสียบเข้าไปล็อกแน่นหนาแข็งแรงเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็เป็นขั้วสังเกตไหมขั้วต่อไม่เหมือนกันเลยครับทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะเสียบผิดเสียบถูกแล้วจะเกิดการช็อตเราสามารถ เสียบได้ตามรูปร่างของขั้วต่อเลยครับอันนี้เป็นโคมหนึ่งร้อยมิล แบบสามสีครับอ่าเรียบร้อยมาเปิดใช้งานนะครับแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามา test การทำงานกัน test การทำงานง่ายมากครับเปิดสวิตช์สวิตช์กันน้ำด้วย เปิดปุ๊บมันจะสุ่มอยู่ประมาณสิบรอบครับเพื่อให้เห็นตรงนี้สุ่มเพื่อให้เห็นว่าเปิดสวิตช์การทำงานแล้วและระบบพร้อมที่จะทำงานครับให้เห็นว่าไฟขึ้นครบไฟดวงนี้ก็ขึ้นครบและหน้าจอก็เตรียมขึ้นการทำงานละ วิธีเล่นไม่ยากเลยครับเอาตรงนี้ก่อนเลย สายเนี่ย ยาวพอสมควรเลยอยู่ตำแหน่ง จะกดเล่นใช่ไหม กดปุ่มสีขาวครับเริ่ม อ่าสมมุติว่าเราผมตาบอดสีแล้วกันนะ อ่าจะทำการทดสอบนะครับช่วยทดสอบตาบอดสีด้วยครับกดปุ่มเริ่ม จะมีเสียงบอกครับ ไฟจะสุ่มขึ้นมาครับ การสุ่มจะไม่แน่นอนนะครับ เราลองดูโคมตัวนี้ครับเป็น สีเขียวสว่างขึ้นมาเราต้องกดปุ่มตัวนี้ให้เป็นสีเขียวเช่นเดียวกันครับ อ่ะเราไม่ตาบอดสีเราเห็นว่าเป็นสีเขียวเราก็กดสีเขียวครับ เรียบร้อย ต่อไปจะเริ่มเต้นต่อครับกด ปุ่มสีขาวครับ ไฟจะสุ่มขึ้นมา แล้วหยุด สมมุติว่าเป็นสีเขียวอีกแต่เรากดผิดครับไปกดสีเหลืองเกิดอะไรขึ้นครับดูนะครับ เสียงจะปี๊ดยาวครับและไฟจะไม่ดับลงนั่นหมายความว่าเราทำการกดฟังก์ชันผิดแล้วกดแก้ได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับก็จะเห็นเลยว่าอ่าผิดจริงๆกรมขนส่งก็จะให้คะแนนคุณว่าไม่ผ่านครับ จะเริ่มใหม่อีกทีต้องกดสีขาวยืนยันครับ ไฟจะทำการสุ่มสีขึ้นมาใหม่ครับ ตอนนี้สุ่มเป็นสีแดง ผมก็ต้องกดสีแดง โอเค การกดปุ่มทั้งตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกัน เราเห็นโคมนี้ไหม จริงๆผมเข้าใจว่าคนตาบอดสีเนี่ย ทุกวันนี้ขับรถบนท้องถนนได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขารู้ตำแหน่งโคมครับโคมด้านบนเป็นสีแดงโคมตรงกลาง มีสีอื่นด้วยเหรอมีสีเหลืองแน่ๆครับโคมล่างสุดจะเป็นสีเขียวดังนั้นคนตาบอดสีจึงใช้วิธีการนี้ในการกดปุ่มได้ ผมเลย นำเสนอเพิ่มเติมมาว่า ไม่งั้นเราใช้โคมที่มันมีสีทุกสีในโคมเดียวกันเขาไม่มีทางจับได้เลยครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติเราดูเฉพาะโคมล่างนะอันนี้ ผมจะกดเริ่มนะครับ โคมตัวนี้เห็นไหมมันเป็นสีครบทุกสีในโคมเดียวกันเลยเป็นสีแดง อยู่ในโคมเดียวถ้าตาบอดสีไม่มีทางกดถูกครับ ลองปิดอันนี้นะไม่เห็นเราจะรู้เลยว่า ไม่มีทางกดถูกเลย ถ้ากดเป็นสีเหลืองจบเลยครับ เอาใหม่ ลองเทสใหม่ดูเฉพาะโคมล่างนะครับโคมเดียว เป็นสีเหลืองถ้าเรารู้ว่ามันเป็นสีเหลืองจริงเรากดสีเหลือง ถูกต้องมันจะกระพริบบอก ผมว่าตัวนี้เหมาะกับทดสอบคนตาบอดสีจริงๆครับบางครั้งสเปคที่มันส่งมาเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเทคโนโลยีมันก้าวไปขนาดไหนแล้วผมเลยทำมานำเสนอเลยแล้วก็ ใครจะไปทดสอบที่ไหนกรมขนส่งผมแนะนำรุ่นต่อไปครับซื้อตัวนี้ไม่ต้องซื้อตัวนี้ถูกลงด้วยนะบอกให้เพราะมันเหลือชุดเดียวแต่แสดงผลได้สามสีครับ ส่วนเจ้านี้เขาสั่งมาเป็นรุ่นนี้แล้ว กระซิบนะครับซื้อเพิ่มได้ครับโอเคนี่คืองานของเราเราทำให้กับลูกค้าเนี่ยทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆและเสนอสิ่งที่ดีกว่าให้กับลูกค้าด้วยครับให้ลูกค้ามีโอกาสเลือกและเห็นฟังก์ชันการใช้งานอย่างครบถ้วนและต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกผมได้นะครับผมยินดีรับฟังและปรับปรุงงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับนี่คืองานของบริษัท Generation Digital Technology ครับดีขึ้นเสมอทุกๆวันครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ้านมันขายของชื่อของเราแต่ค่ะ ของเราเช่นกดชีกดได้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย